และเราสามารถที่จะช่วยเหลือญาติของเราได้ด้วย อย่างเช่นเวลาญาติเราใกล้จะตาย พอเรารู้แล้วอ๋อหลวงพี่เคยเทศว่าจิตสุดท้ายนี่สำคัญนะ ฉะนั้นเวลาเราไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ตายายายที่ใกล้จะตายเนี่ย เรารู้แล้วว่าจิตสุดท้ายสำคัญ ฉะนั้นเราก็อย่าเอาเรื่องที่ไม่ดีไปให้เขาได้ยิน ให้เขาระลึกถึงแต่สิ่งดีๆ นำเรื่องราวดีๆให้เขารับฟัง พูดแต่เรื่องราวดีๆ ให้เขารู้จักปล่อยวาง ให้เขารู้จักระลึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองเคยทำ ไม่ใช่ว่าไปแล้วก็ไปทะเลาะกัน ไปแย่งกัน ไปเถียงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ คนตายมันจะระลึกดีได้ยังไง มันก็นึกถึงแต่เรื่องราวไม่ดี พอตายเสร็จไปไหนก็ไปทุกขติ ฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้ หนึ่งเราช่วยตัวเองได้ ช่วยคนรอบข้างได้ด้วย ฉะนั้นเป็นประโยชน์มหาศาล พอตายแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่พวกเราจะไปให้ความสำคัญกับไอ้งานศพ ว่าจะต้องนิมนต์พระเท่านั้น นิมนต์พระเท่านี้ วันนั้นกี่วันกี่วันกี่วัน ไอ้หลังจากนั้นน่ะมันไม่มีประโยชน์แล้ว มันมีประโยชน์แต่กับคนเป็นแล้ว แต่ไอ้คนตายเนี่ยประโยชน์คือช่วงสุดท้ายที่เขาใกล้จะไปเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย ทำอะไรได้รีบทำเลย รู้ว่าเขาจะตาย พาเขาทำบุญ พาเขาสวดมนต์ พาเขาสมาทานศีล พาเขาระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้เขาระลึกถึงแต่เรื่องราวดีๆ พอจิตของเขาอยู่แต่กับบุญกุศลอย่างเงี้ย แน่นอนว่าจิตสุดท้ายเขาก็มีแนวโน้มไปดี ตายปุ๊บไปสุคติ เนี่ย อย่างนี้เป็นต้น